ไหนลูก ไหน หืม เด็กๆก็เริ่มจะมีปากมีเสียงกันแล้วครับ เองมันร้ายลูกเองมันร้ายหืม เอาผ้าดีให้ก็ไม่ยอมกัน แม่เองก็ออก หืม เอแทนเทอร์ไหนเล่นกันละเริ่มเล่นกันแล้วครับ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปเล่น หืม หืม สองสาวก็นอน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สองผู้ก็เล่นกันอยู่ ไหนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนลูก